สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาการใช้คำสั่ง while แล้วก็ do while กันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่าน ไปสร้างไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็ เปิดปิดแท็กที่เป็นแท็กของ PHP นะครับ แล้วก็ให้เซฟไฟล์นี้ชื่อว่า while dot php ครับ คำสั่ง while นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการ วนลูปหรือทำซ้ำข้อมูลนะครับ รูปแบบของการทำซ้ำนะครับนะครับ ก็คือ จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ ว่าข้อมูลที่เรา รับเข้ามาเนี่ยนะครับ ตรวจสอบแล้วเนี่ยมีมีค่าเป็นจริงหรือเปล่า ถ้ามีค่าเป็นจริงก็จะเริ่มกระบวนการ ทำงานในส่วนที่ while กำหนดไว้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตรงไหน สิ้นสุดตั้งแต่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ผมมีตัวแปรตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ดอลลาร์ a เท่ากับ แปดสิบ เท่ากับ หนึ่ง ก็แล้วกันนะครับ ขอเปลี่ยนนะครับ เป็น เป็น row นะครับ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ while นะครับ เราจะใช้คำสั่งในลักษณะนี้ครับ while ดอลลาร์ row นะครับ ใส่คำสั่งไปก่อนนะครับ แล้วก็ echo เดี๋ยวผมขอเขียนคำสั่งไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลังนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคำสั่ง while กันบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ ในบรรทัดที่สามนะผมประกาศให้ตัวแปร row นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ซึ่งเป็นตัวแปรประเภท integer นะครับ แล้วก็ในบรรทัดที่ห้านะครับ ผมใช้คำสั่ง while นะครับ row น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับว่า row น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ หรือไม่ ปัจจุบัน row เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ หรือไม่ น้อยกว่า สิบ ถูกไหมฮะ ถ้าน้อยกว่า สิบ เนี่ยนะครับ จะเข้าสู่กระบวนการในการทำงานใน loop while นะครับ การทำงานก็จะเริ่มตั้งแต่ปีกกาเปิดตัวนี้นะครับ ไล่ลงมาก็คือทำงานทีละบรรทัดก็คือบรรทัดที่หก บรรทัดที่หกให้แสดงคำว่า row เท่ากับ แล้วก็ตัวแปร row นะครับ ตัวแปร row บรรทัดครั้งแรกก็คือหนึ่ง นะครับ แล้วก็ให้ทำการเว้นบรรทัดนะครับ ถัดมาก็คือ ทำการบวก row ไปอีกหนึ่งนะครับ row บวกบวกก็คือบวก row ไปอีกหนึ่งนั่นก็หมายความว่า row เริ่มต้นมี หนึ่งนะครับ บวกอีกหนึ่งก็คือสองนะครับ ถัดมาก็คือจะมาสิ้นสุดบรรทัดที่ แปด พอสิ้นสุดบรรทัดที่ แปด นะครับ คำสั่งของ while นะครับจะถูก ใช้งานใหม่นะครับ ก็คือกระโดดไปที่บรรทัดที่ห้านะครับ เพื่อทำการวนลูปใหม่อีกครั้งนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย row มันถูกบวกไปแล้วหนึ่งนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ย row กลายเป็นสอง สอง ก็ยังน้อยกว่า สิบ อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแสดงค่าบรรทัดที่ หก กับบรรทัด บรรทัดที่หกนะครับ แล้วก็บวกค่าเพิ่มในบรรทัดที่ เจ็ด เป็นสามนะครับ พอมาถึงบรรทัดที่ แปด ก็จะกระโดดไปบรรทัดที่ ห้า ใหม่นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น while ก็คือเป็นคำสั่งเป็นคำสั่งในการวนลูปนะครับ ก็จะทำงานอย่างนี้เรื่อยไปจนกว่า จนกว่าค่า ในการเปรียบเทียบตรงนี้นะครับจะเป็นเท็จ นั่นก็หมายความว่าในเมื่อ row มันบวกไปทีละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ row เป็นอะไรฮะ row เป็น สิบเอ็ด นะครับ ถ้า row เป็น สิบเอ็ด เนี่ยก็บอกว่า row คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ หรือไม่ มันมันไม่ได้น้อยกว่า แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เท่ากับด้วย เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเป็นเท็จมันถึงจะหลุดออกจากลูปนะครับ ก็คือสิ้นสุดการทำงานนะครับ อ่ะลองมาดู ลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับ Training y นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ row เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะแสดง สิบ ครั้งนะครับ พอ row บวกไปถึง สิบเอ็ด แล้วเนี่ย row บวกบวกบวกไปถึง สิบเอ็ด แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ ระบุบอกว่า มันเงื่อนไขเป็นเท็จแล้วนะครับ ก็คือ สิบเอ็ด ไม่ได้มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ นะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าผมบอกว่าจะแสดงแค่ ห้า แถวนะครับ ผมก็อาจจะใช้บวกเท่ากับ สองนะครับ บวกไปทีละสองนะครับ row มีอยู่หนึ่งบวกสองเป็นเท่ากับเป็นเท่าไหร่ฮะเป็นสามถูกไหมฮะ ลองดูก่อนนะว่าถ้าเกิดเราบวกไปลักษณะนี้เนี่ยผลลัพธ์จะได้เป็นอะไรนะครับ ลอง refresh ครับ ก็จะไปกลายเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านั่นก็หมายความว่า row เริ่มต้นเป็นหนึ่งนะครับ ก็แสดงค่า row เป็นหนึ่งพอมาถึงบรรทัดนี้บวกไปอีกสองจากหนึ่งบวกสองเป็นสามนะครับ กลับไปเทียบว่าสามน้อยกว่าสิบหรือไม่น้อยกว่าจริงนะครับก็จะแสดงสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับในลักษณะนี้ออกมานะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งนะขอโทษครับมาดูคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งคำสั่งนั้นก็คือคำสั่ง do while นะครับ do while ก็จะทำงาน ในลักษณะเดียวกับ while นะครับแต่ว่าการทำงานของ do while เนี่ยนะครับก็คือจะทำงานก่อนหนึ่งครั้งแล้วค่อยมาตรวจสอบทีหลังนะครับนั่นก็หมายความว่าทำงานก่อนแล้วก็ตรวจสอบทีหลังนะครับ อ่ะมาดู อ่ะเดี๋ยวผมขอ คอมเมนต์ตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ Do while เราจะทำงานในลักษณะนี้ครับ do นะครับ แล้วก็ while นะครับ while เสร็จแล้วก็เราก็มาเปรียบเทียบนะครับ ผมอาจจะใช้เปรียบเทียบของตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราเปรียบเทียบนะฮะ ถ้าเราแสดงในลักษณะนี้เนี่ยดูผิวเผินนะครับ อันนี้ผมบอกว่าดูโลนะครับ ดูโลนะฮะเดี๋ยวขอดูผลลัพธ์ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราใช้งานในลักษณะนี้ดูผิวเผินนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งเดียวกับคำสั่ง while นะครับ แต่จะแตกต่างกันที่ว่า ในกรณีที่เงื่อนไขเนี่ยมันเป็นเท็จตั้งแต่แรกนะครับ ในกรณีที่ row เป็น สิบเอ็ด นะครับ row เป็น สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ผลลัพธ์จะได้เป็นอะไรครับ จะจะแสดงแค่ do row อย่างเดียวนะครับ ส่วนของ while เนี่ยจะไม่แสดงนั่นก็หมายความว่า while เนี่ยมันตรวจสอบข้อมูลก่อน ถ้าเกิดข้อมูลเป็นจริงถึงจะแสดงนะครับ แต่ว่า do เนี่ยนะครับจะทำครั้งแรกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตรวจสอบทีหลังนะครับ นั่นก็หมายความว่า จะทำครั้งแรกก็คือ เข้ามาแสดงพอถึง do เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาแสดงก่อนเลย แสดง do row เท่ากับ row row เท่ากับ สิบเอ็ด เลย แล้วค่อยบวกไปสอง พอบวกไปสองค่อยมาตรวจสอบข้อมูล นะครับ ก็คือ ลักษณะของการใช้ while นะครับ while กับ do while ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ